แต่ที่มองไว้คือใจจริงก็อยากจะชวน ผู้สมัครกรุงเทพนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหาร มาคุยกันแล้วเพื่อวางแผนในการลงพื้นที่ นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ลูกพรรคหาเสียงกันตามลำพังนะ มันเหมือนกับเราว่าเราทอดทิ้งเขาอะ เราไม่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ซึ่งความจริงเราให้ความสำคัญนะครับ นะจริงผมก็อยากจะไปช่วยทุกเขตเลย นะครับอย่างน้อยตัวเรามี เป็นที่รู้จัก ผู้สมัครเราบางคนอาจจะไม่เป็นที่รู้จัก การเคอะเขิน ก็อาจจะยังมีบ้างเพราะเขาไม่มีประสบการณ์ ไอ้ส่วนเรานี่มันหน้าด้านแล้ว <laughs> ก็ลงไประดับที่มันคือ พอเรามีคนเป็นที่รู้จักเนี่ย มันก็อาจจะช่วยสร้างบรรยากาศให้ลูกพรรคเราเกิดความฮึกเหิม นะเพราะว่า มีคนเข้ามาทักทายถ่ายรูปนะมันก็ทำให้เขามีกำลังใจ นะก็เลยคิดวางแผนอยู่เหมือนกัน นะ อันนี้2-3 วันมานี้นะ เราต้องยอมรับนะว่า พรรคเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในหน้าสื่อตลอด นะครับมีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีข่าวด้านบวกก็มีข่าวด้านลบก็มีนะครับก็มีข่าวอยู่หน้าสื่อตลอดเลย นะ ก่อนหน้านี้ หัวหน้าพรรคเราก็อยู่หน้าสื่อตลอด พลเอกรังสี นะครับ ก็เดินสายออกสื่อ ในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่า ผู้ร่วมรายการนะเนาะ ที่สื่อ ให้ เข้าไปเป็นผู้ที่พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ความมั่นคงซะเป็นส่วนใหญ่ นะ ฉะนั้นพลเอกรังสีก็จึงเป็นที่รู้จัก โดยนั้นแล้วก็พอวันนี้เราก็มีเรื่องของพรรคเรานะครับ ก็ถูกจับจ้องถูกโจมตี ถูกชื่นชม แล้วผมสังเกตดูนะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย จะค่อนข้างมีทัศนคติเป็นบวก ส่วนไอ้ที่คอมเมนต์เข้ามา คอยแซะคอยกันแน่กันแหนนี่ก็จะเป็นชื่อเดิมๆซ้ำๆ แล้วก็มีอยู่ไม่กี่คนแล้วก็พอเช็คเข้าไปก็จะเป็นเขาที่ส่วนใหญ่จะล็อกนั้นเราก็รู้แล้วว่างานนี้ พรรคเศรษฐกิจมาแน่ ใช่ไหมเพราะว่าเสียงที่เราเชียร์เราตอนนี้เป็นเสียงจากธรรมชาติ <coughs> นะเป็นเสียงเชียร์ที่มาเกิดธรรมชาติเชื่อไหมครับวันนี้พรรคผมเนี่ยนะครับ ไม่มีงบประมาณเลยนะ เมื่อกี้ที่มีการประชุมออนไลน์กันเนี่ยลูกพรรคเนี่ย ทุกคนก็ถามถึงงบสนับสนุน ถามถึงไหมนะว่า ทางพรรคช่วยค่าน้ำมันไหม สำหรับรถวิ่งหาเสียงเนี่ย ลูกพรรคถามเลยว่า ทางพรรคมีงบประมาณที่จะช่วยเรื่องค่าน้ำมันไหม บางทีฟังแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดนะ ที่เราช่วยอะไรมากไม่ได้นะ ผมหาทุนได้พรรค ก็ไม่เยอะหรอกครับน่าจะประมาณนัก ไม่ถึง2 ล้านนะ ที่ผม สามารถช่วย พรรคได้นะช่วยค่าใช้จ่าย นะก็มีเงินที่มาจากทางผมเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเมื่อเทียบกับจำนวนผู้สมัคร แล้วก็ค่าใช้จ่ายของพรรคเนี่ย นะแต่ก็บอกทุกคนอดทนนะ คือ เราจะเป็นพรรคการเมืองแรก ที่มีป้ายหาเสียงน้อยมาก เหมือนกับผมทำในสมัยไทยศรีวิไลนะ เราก็แทบจะไม่มีป้ายหาเสียงนะ เราไม่มีป้ายหาเสียงจริงๆผมใช้การหาเสียงออนไลน์ ป้ายน้อยมาก อันนี้มันมีป้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแฟนคลับผมครับ ที่ทำให้ คุณดูดิครับวันนี้ คุณออกไปตามถนนหนทางเนี่ย แทบไม่มีป้ายเลยไม่มีเลยก็ไม่ใช่แทบไม่มีป้ายเลยใช่ไหมครับ เพราะทางพรรคไม่มีเรายังไม่ได้ทำป้ายเลยไม่มีตังค์เลย แต่ว่าโอเคเราดังอยู่บนโลกออนไลน์ นะครับแต่ก็ชาวบ้านอีกมากมายโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นโลกออนไลน์ ก็อาจจะคุ้นเคยกับ การดูป้ายโฆษณาเนี่ย ผมเลยอาจจะอยากจะขอนะครับ ที่จะช่วย ขึ้นป้ายให้เราหน่อยได้ไหม ถ้าอยากเห็นพรรคนี้นะครับ เข้าไปบริหารประเทศนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์กันคนละนิดคนละหน่อยนะครับคนละป้ายสองป้ายนะครับ สั่งทำให้เราหน่อย อาจจะแขวนที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ อันนี้คือมันคือค่อนข้างชัดเจนนะว่า นี่คือเสียงบริสุทธิ์ป้ายที่ขึ้นหน้าบ้านเนี่ยก็คือบ้านนี้เลือกพรรคนี้แน่นอน ไม่ต้องมีคำครหาใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จนปัญญายิง ก็ไม่รู้จะไปหาทุนที่ไหนจะให้ผมไปเป็นขอทานขอเงินเขา เราก็คงจะลำบาก นั้นก็เป็นว่าพรรคเราอาจจะไม่มีป้ายขึ้น นะครับ แต่ถ้าประชาชนอยากจะช่วยเหลือ จะขึ้นป้ายอันนี้ก็กราบขอบพระคุณ นะครับ มันจะเป็นนิมิตหมายทางการเมืองใหม่ ครับที่พลเอกรังสีสามารถสร้างกระแสพรรคเศรษฐกิจขึ้นมา โดยที่เกิดจากความศรัทธา เกิดจากพลังมวลชนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ นะผมคงเป็นคนเดียวนะที่มีสื่ออยู่ในมือ มีช่องของตัวเราเอง แล้วก็ใช้สื่อตัวเองเนี่ยในการป่าวประกาศเชิญชวนให้คนมาสนับสนุน ให้คนมาสมัครเข้าพรรค นะครับนะมีคนสั่งซื้อเสื้อเข้ามาสั่งซื้อหมวกสั่งซื้อ เสื้อแจ็คเก็ตเข้ามานะครับตอนนี้ กระแสพรรคเรามาแล้วจริงๆนะครับเราไม่มีเงินไปจ้างใครที่มาทำ I.O. ผมเข้าไปดูในหลายโพสต์ถึงแม้บางคนจะเป็นการโพสต์โจมตีแต่ก็ยังมี ประชาชนเข้าไปแก้ไปอธิบายแทนไปเถียงแทน อันนี้ถือว่าเป็นคะแนนเสียงธรรมชาติมากๆเลย นะครับ นะ ที่ดูดีครับว่าพรรคอื่นเนี่ยจ้างกองทัพ I.O. ที่มานั่งทำ เขาเรียกว่าเป็น information operation อะไรนะครับนะ แต่ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีมาร์ค รถแห่พรรคตอนนี้ก็ยังไม่มีวิ่งสักคัน นะครับ ก็อาศัยเสียงออนไลน์ของมาร์คแล้วก็พี่รังสี ที่เดินสายออกสื่อ แล้วก็มีเพจของพรรค ที่คอยประชาสัมพันธ์แล้วมีสื่อออนไลน์อยู่ขนาดนี้นะ ที่เหลือจะเป็นสื่อฟรีทั้งหมดเลย ที่มาช่วยเรานะครับ ในขณะที่พรรคการเมืองเนี่ยโอ้โหดูครับ เขามีเงินมีทองมีนายทุนเนี่ยขึ้นป้ายกันเต็มไปหมดแล้ว วันนี้ขับรถไปทานข้าวเนี่ย ก็เห็นรถของพรรคการเมืองต่างครับมาขึ้นป้ายกันตามข้างทาง ผมก็ได้แต่มองนะ สงสารตัวเอง สงสารลูกพรรค นะครับ ที่เรา ไม่มีงบสนับสนุนเขานะ ยิ่งมีลูกพรรคถามว่า มีค่าน้ำมันช่วยไหม นะคำตอบที่ไม่อยากจะตอบนะ คือไม่มี นะเพราะถ้าให้ก็ต้องให้ทุกคน ถ้าให้ทุกคนก็ไม่รู้ตังค์ที่ไหนมาให้ ครับ นี่คือเหตุผลที่เราบอกว่า พี่ฤทธิบอกว่าวันนี้พยายามนะครับ คนที่สมัคร ในนามพรรคเนี่ยอยากให้เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ นะครับ ถ้าเขาดูแลตัวเองไม่ได้เขาก็คงดูแลประชาชนไม่ได้ ซึ่งมันก็จริงของพี่เขานะ ใช่ไหมเพราะว่าการมาเป็นสสเนี่ย มันก็มีต้นทุนมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าได้เป็นแล้วเนี่ย โอเคก็จะมีเงินเดือนให้ มีสวัสดิการให้นะครับ ฉะนั้นพอถึงเวลาชั่วโมงนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรดีกว่า ที่เราจะไม่ต้องบอกกับประชาชนไปตามตรง ถึงปัญหาของพรรคเรา อันนี้ผมก็เป่าประกาศไปเลยวันนี้เรามีทางพรรคมีโครงการนะที่เราจะทำเป็นเพจสกรีนนะครับเขาเรียกเป็น block screen ดีกว่านะถ้าบอกเป็นเพจคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียก block screen ที่สมัยเรียนนะครับ ที่เราบล็อกมาวางบนเสื้อแล้วก็สีเทลงไปแล้วก็ใช้เกรียงปาด มันก็จะเป็นรูปติด นั้นวันนี้เราก็เลยมีเงินไม่เยอะ เราจะทำเป็น block screen แล้วก็แจกจ่ายออกไป ตามสาขา แล้วให้สาขานี่ครับ หาอาสาสมัคร ที่นำเศษสิ่งเหลือใช้ นะครับเอามาสกรีน นะเป็นป้ายโฆษณาซึ่งเราออกแบบไว้แล้วว่าเราทำสองสีนะ สองสีคือขาวดำนี่แหละครับเพราะอะไรเพื่อความประหยัด เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินทำบล็อกหลายบล็อกก็ใช้บล็อกเดียวนะ แล้วก็แต่ว่าทำหลายไซส์หน่อย มีไซส์เสื้อยืด ไซส์กระดาษโปสเตอร์ ไซส์ฟิวเจอร์บอร์ด นะป้ายหาเสียงเราคงไม่ใหญ่มาก แต่มันจะโดดเด่นมากนะ งั้นวันนี้ก็คงเวลาอีกสัก 2-3 วัน น่าจะมีบล็อก จัดส่งกระจายไปทั่วประเทศไปยังผู้สมัครของเราแต่ผู้สมัครก็ต้องเหนื่อยอีกเหมือนกัน เหนื่อยที่ต้องมานั่งทำ <laughs> ป้ายเองนะครับด้วยกระดาษลังบ้าง นะครับถุงอาหารหมาบ้าง แล้วก็ อาจจะเป็น ถุงปุ๋ย นะครับถุงบรรจุอะไรต่างๆที่มันสามารถ เอาด้านในที่มันไม่มีอะไรเนี่ยมาสกรีนนะครับ หรือ เสื้อยืด ของประชาชนนี่นะครับ ถ้าอยากเราจะช่วยเราหาเสียงเนี่ย ก็เอาเสื้อยืดเก่าๆของท่านนะครับ มาสกรีน เป็นรูปของพลเอกรังสี แล้วก็แจกจ่ายกันออกไป ซึ่งอันนี้เราไม่ได้แจกนะครับ มันเป็นของที่ ไม่ได้มีมูลค่า นะครับ ซึ่งมันก็คงเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ พรรคการเมืองที่ต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูงมาก นะครับ ก็ ช่วยๆกันดูนะครับ ผมก็อยากรู้ด้วยว่า ถ้าเกิดมีประชาชนมากมายเนี่ย ช่วยเราทำป้าย หรืออาจจะไปสั่งทำป้ายตามแบบที่เราโพสต์ไปนั่นแหละครับ เซฟรูปภาพไป อาจจะไปให้ร้าน inkjet ช่วยกันทำคนละอันสองอันเนี่ย ผมว่าล้านคนก็ล้านป้ายนะ <laughs> ใช่ไหมกระจายไปทั่วประเทศนี่ทำเป็นเล่นนะครับ